สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม หลังจากที่เราได้ทำพญานาคนะครับผมตัวต้นแบบแล้วนะครับผม เราก็ทำการทดสอบการใช้ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเราก็มาผลิตตัวจริงเลยนะครับผมที่จะเอาไว้ใช้นะครับ ก็คือเป็น ท่อที่ทำจากสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวอย่างก็คือเราทำจากชุดเหล็กนะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็คือชุดท่อนะครับ ก็คือเราใช้เป็นแบบสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับผมเมื่อกี้ นี่ก็ทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวโน้นก็คือทำการ ตัดคือประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือช่วงท้ายนะครับช่วงที่เราใส่ใบพัดนะครับผม ตัวเพลาเราก็ใส่บูทประคองนะครับใช้เป็นบูทไม้นะครับผม บูทไม้ก็จะทนกว่านะครับใช้ได้ดีกว่านะครับผม อุปกรณ์ก็ใช้ ที่ล็อกนะครับก็ใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับผม อันนี้เป็นท่อขนาดสิบนิ้วนะครับผมแต่ว่า ตัวยาวตัวยาวจะเป็นท่อแปดนิ้วนะครับ ตรงก้นจะใช้สิบนิ้วนะครับผม อันนี้ก็คือใบพัดนะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับตัวต้นแบบของเราเราใช้เป็นท่อเหล็กนะครับท่อแป๊บเหล็กนะครับ แต่ว่าเราเชื่อมแบบฉากเลยนะครับผม ชุดใหม่เราก็เลยทำเป็นลักษณะแบบโค้งนะครับ